โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสไลเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวไอจี้ใหม่ที่เราเพิ่งปิดมากันนะครับก็คือเป็น ไอโดรนก๊อปปี้แม่เหล็กนั่นเองนะครับความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 45% นะครับสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับแล้วก็มี ไออะไรนะ แล้วก็มี skill ที่ 2 ก็คือเมื่อตกหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับจะมีโอกาส 90% นะครับดึงผู้เล่น4ช่องหน้าหลังนั่นเอง นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นกับน้องไกอาแล้วกันนะครับแต่ตัวที่น่าเล่นที่บอกผมว่าตอนนี้ถ้าใส่จี้นี้แล้วน่าเล่นก็มีไกอานี่แหละ นะครับน่าเล่นสุดแล้วมีไกอาก็จะเป็นกรอนนะครับเป็นมีไกอามีกรมีฮยองนะฮะประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวอื่นมันก็มี skill ค่าในตัวของมันอยู่แล้วซะส่วนใหญ่ นะครับมันก็ไม่ค่อยได้มีแบบตัวที่ใช้จี้ดูดในมากนักนะครับแต่ว่าไกอาเนี่ยมันจะเหมาะซะมากกว่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเป็นเซตนี้แล้วกันก็คือหมวกไทเทเนียมนะครับแล้วก็เป็นโดรนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับแล้วก็เป็นโดรนโล่ราชาถูกในประเทศนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นหลุมดำย้าย dimension นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมมา เล่นเป็นอะไรดี ถ้าเล่นแชมเปี้ยนลีกผมว่า วันนี้ด่านค่อนข้างยากนะ เพราะมันโดดสามารถโดดลงเมืองกันได้อะ เจอเมียนเข้าไปแล้วแบบเอาเนี่ยมันหัวลำบากอยู่นะเอาจริงๆแล้วอะ ลำบากแผนที่นี้เล่นลำบากเล่นลำบากจริงนะครับเล่นแล้วเล่นเซตไปยากด้วย นะครับโดนโดดแล้วขังแล้วอะไรหลายๆอย่าง ยากอะนะครับแผนที่นั้นอะ <laughs> มันเล่นยากเอาไกอาร์ไปเล่นได้แต่ว่ามัน ผมว่าเล่นตัวอื่นมันจะดีกว่านะครับ ถ้าเอาไกอาไปเล่นนะ ถ้าเล่นเซตนี้ไปจะไหวเหรอวะ อ่ะอาจจะไหวแหละถ้าไม่โดนเขาขังอ่ะถ้าไม่โดนป้ายสีอะผมไม่กลัวอะไรหรอกผมกลัวอีแท่นป้ายสีอย่างเดียว นะเพราะ <laughs> มันไม่มีอะไรกันอยู่อะโดนป้ายสีแล้วแบบ จบเลยอ่ะถ้าเป็นเมียนก็โดดมาป้ายสีเราก็คืออะขังจบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยากเลยแผนที่เนี้ยผมก็เลยอ่ะ อาจต้องใส่เป็นกันตาย โอ้โหเจอกับไอโตวิกอะได้อยู่นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็พอได้อยู่นะ เขาก็ไม่มีค่อยมีอะไรเนาะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้อยู่แหละผมว่าน่าจะได้อยู่
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
นะครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะเรามีกันย้ายไว้ด้วยไงประเด็น นะเรามีกันย้ายมาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นคล้ายกับตัวไอรินแหละเนาะตัวนี้
Double 10
โอเคเขาเป็นสายวิกแหละ แต่ก็ต้องระวังอยู่นะ เพราะว่าเขาเล่นลาย2ได้เนี่ยโอเค
11
สวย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  โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทอย4ไปก่อน
Double 4
แล้วก็ลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม
ช่างพิเศษแสดง
อ่ะมาตรงนี้ครับ
เย่
โอเค ดูดมาเพื่อนดูดมาดูดมา
สร้าง
เฮ้ยได้ไปหัวมุมด้วยสวยดูดเข้ามา เค เรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่รอดนะครับหมวกเขาทะลุด้วยนะ
ยอด
<laughs> หมวกเขาทะลุด้วยนะ
ชโย
เอาไงดี ลงตรงนี้ดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหไอ้นี่
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะวางไว้นี้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ผมเบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนะครับผม
Double 2
ดูดมาสวยออกออกดีอยู่ออกดีอยู่ออกดีอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เอาหลุมไว้ตรงนี้ด้วยดูดเข้ามาอุ้ยโดนป้ายสีโยน อุ้ยหมวกหมดแล้วใช่ไหม หมดหรือยังวะหรือว่าทะลุวะหมดแล้วมั้ง
ยอด
เรียบร้อยนะครับผม แต่จริงแผนที่นี้มันเล่นยากจริงนะ <laughs> มันเล่นยากจริง นะครับ เล่นกันตายไปอีก เล่นกันตายไปอีกก็ต้องระวังสายวิกอีกอะนะครับ <laughs> มันต้องระวังหลายอย่างเกินแผนที่นี้นะครับผมมันเลยทำให้เล่นค่อนข้างลำบาก <laughs> ผมพูดเลยเล่นค่อนข้างลำบากจัดเซตต้องแบบบางคนเขาเล่นไปสายวิกไงถ้าไม่เล่นแบบกันสายวิกอีกก็โหเล่นจะเล่นกันตายอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าไม่เล่นฆ่าเขาด้วยอีกก็ไม่ได้อีกอะนะครับผมเรียกว่าไกอามันก็เลยค่อนข้างยากอุ้ยเจอสายวิกรัวๆเลยเว้ยได้นะผมว่าเจอสายวิกรัวๆเพราะว่าผมว่าพอได้อยู่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ถ้าเราไม่แต่ถ้าเราเจอมีเมียนน่ะระวังเลยนะครับเพราะว่า
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
คุณมีพื้นที่ไกอาก็ช่างอ่ะมันโดดมันได้พื้นที่ป้ายสีแล้วมันโดดใส่เลย ขังก็จบแล้ว เรียบร้อยก็ตาย <laughs> ก็ตาย
Double 2
นะครับ เนี่ยผมก็ว่าเซตนี้ก็โอเคนะที่ผมคิดไว้เนี่ยผมก็จะมาไปเล่นกับเซตนี้แหละนะครับที่ผมหาเอาไว้
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาเรื่องวะ โดดโดดโดดรัวๆไปเลยครับโดดรัวๆไปเลยครับพี่ เอาไอเดีย สี่ไปก่อนแล้วกันอุ๊ย6ปะเนี่ยนั่นไงว่าและมันทอยแรงเกินไปนิดนึง เอาหลุมไว้ตรงนี้กันนะครับ โอเค เราก็ ยังไม่ค่อยย้ายไปแล้วกัน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
มา ดิ มานี่มาเพื่อน ดูดเข้ามาหน่อยมา ดูดให้ดูดหน่อย แล้วก็อะไรดี โดดที่เดิมดีกว่าไหมเนี่ย โดดตรงนี้ก็ได้ปะโดดตรงนี้เหรอโดดตรงนี้แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็วางหลุมไว้ มา เอาให้ตายเพื่อนเอาให้ตาย
ตาฉันแล้ว
จังหวะนี้เราต้องเอาให้ตายครับไม่ตายเดี๋ยวโดนวิกไม่ใช่อะไรนะ
4
<laughs> ไม่ตายเดี๋ยวโดนวิกนะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ครับ มาเร็วๆเพื่อน โอ้โหไม่โดนเอฟเฟกต์ว่ะ โอ้โหแต่ว่าโดนตัดการ์ดอยู่โดนโอ้ยเรียบร้อย
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เอาเรื่องอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเจอสายวิกไม่เท่าไหร่ <laughs> แต่อย่าเจอตัวที่โดดใส่เราแล้วกัน พอเราอาจจะไปสวรรค์ได้เลยอ่ะ เมียนน่ะน่ากลัวด่านเนี้ย ถึงไม่ใช่เมียนก็น่ากลัวนะเพราะพวกที่พกถุงมือไททันมา ถ้าเราได้เปิดคนแรกแล้วมันต้องระวังอ่ะ อาจจะต้องอาศัยในการยืนพื้นที่เลนกลางไว้ <laughs> โอ เค ยังไม่เจอพวกตัวที่แบบเท่าไหร่เอาได้อยู่ได้อยู่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคเจอลิงก์พระสุทนครับสบายเกมนี้ <laughs> สบาย นะครับ ไป
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ไม่สบายจะว่ายังไงเราวิกไปเลยไหมเนี่ยวิกได้อยู่นะเราวิกได้อยู่นะ
มาเล่น LINEเกมเศรษฐี
นะครับแต่ว่ารู้ว่า skill มันจะออกให้เราวิกได้หรือเปล่าไง ถ้า skill ติดดีก็วิกได้อะนะครับผม12ไปนะครับ มันตกใจอะไรของมันวะเพื่อนนะ
12 ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
โดนเราก็โอเคอยู่นะผมว่า โดนก็ผุดดีอยู่นะ
สร้างและ ตาฉันแล้ว
แต่บางทีเราอย่าไปหวังเราแต่เราอย่าไปดูว่าเปอร์เซ็นต์เยอะเปอร์เซ็นต์น้อยนะบางทีเปอร์เซ็นต์น้อยออกดีก็มีนะครับ
2
จริงเกมเนี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> บางทีแม่งเปอร์เซ็นต์น้อยออกดีแม่งก็มี หวังดูเปอร์เซ็นต์เยอะไม่ได้หรอก โดดมาถ้าโดดมาปุ๊บแล้วได้กลับเมืองออกนี่จบเลยอ่ะโอเคสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ โอเค
ตาฉันแล้ว
คอยไป5ต่อครับ โอ้โหลั่นไป7เลยว่ะ วิกไม่ได้แล้วเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เฮ้ยขอกลับเมืองได้ปะ กลับเมืองออกได้ปะ กลับเมืองออกได้ปะโอ้โหกลับเมืองไม่ออก เสียใจว่ะ <laughs> เสียใจว่ะกลับเมืองออกแล้วมึงเอ้ยมาแล้วเว้ยพระสุทนมันมาแล้วเว้ยทำลายเมืองเราแล้วเว้ย
12 ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
พระสุทนลิ้มมันทำลายเมืองแล้วแหละ เฮ้ยมึงเพื่อนกล้านะเพื่อนอุ้ยมันบอกว่าโดดซื้อแม่งเลย ใจเย็นนะเพื่อน ระวังนะเว้ย
6
โอ้โห พระสุทนบอกขอกัน